นะครับอุ้ย อุ้ยน้องอุ้ยน้องอุ้ยอุ้ยน้องอุ้ย ครับโดนโดนครับโดนครับโดนครับเอาน้องเอา คว้างเลย นี่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ไม้คูโบนะครับ แต่ว่าก็อยู่ข้างหลังบอกคงเหมือนเดิมนะครับอุ้ย อุ้ยน้องอุ้ยน้องอุ้ยอุ้ยน้องอุ้ย โดนครับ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  โดนครับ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  นี่ปลาทรายครับปลาทรายครับนี่ครับ มาตึงก็ได้เลยนะครับไอ้น้องชูก้อนลูกนี่ปลาทรายนะครับโดนครับโดนโดนครับ โคตรเทปนะครับไอ้น้องรุ่นดีหวานนะครับโคตรเทปครับ โยนครั้งแรกคือโยนทีเดียวคือได้เลยนะครับ บรรยากาศรอบๆไม้นะครับ ไม้กูโบนะครับ นี่ครับมีซาลายนะครับ มีต้นไทรนะครับต้นไม้ใหญ่ๆมากนะครับ บรรยากาศดีนะครับตรงนี้ครับ มาน้องมา จัดไปน้อง ไม่ได้ลงคลิปไล่อาทิตย์ใด ประมาณ7 วันในสุดแต่ว่า ประมาณ7 วัน 8 วัน โดนครับโดนตัวเล็กนะครับปลาทรายครับนี่ เรือ ตัวเล็กนะครับ พลาดนะครับพลาดนะครับพลาดครับ เหยื่อนะครับเป็นเหยื่อกุ้งฝอยนะครับตัวเล็กมากนะครับ แบบว่าเหยื่อตดแห้งนะครับ แบบกุ้งฝอยนะครับเขาเรียกอะไรว่ากุ้งทรายไหมเนาะ ไทยบ้านเรียกว่ากุ้งทรายนะครับนี่ครับ ก็ไล่ตัวอยู่ประมาณครึ่งโลครับ5 ขีดนะครับ คอยดูกันต่อไปนะครับว่าตัวที่สองจะมานะครับบังรุดดี้นะครับ อุ้ย เพื่อนน้อง โดนไหม ต่อใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้ก็ตอนนะ
ตอดไหม หัวที่ว่าบังกาย <laughs>
น่าจะไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าเรืออย่างไงไหม ตอนนี้ก็มากันแล้วครับทราบคุณครับ บังอาราฟิกแล้วก็บังฟาฮานแล้วก็บังซากินะครับ เดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อน นี่ครับทีมงาน Dek le นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนไม้นะครับมาอยู่ที่ไม้กูโบนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับเดินมาก็ถึงนะครับ ฟิกเบ็ดป้องกันลูก ไปตอนน้ำบักถอนเดี๋ยวนะ ตรงนั้นตรงก็ได้ตรงก็ได้
นั่นนะปะ
พอไหมพี่นะ ลูกก็พอไหม ตายแบตซื้อมาไล่ตายอยู่ไปเดียว
แต่เบ็ดตรงนี้
ลูกก็พอนี่ลูกก็ไก่
อยู่ที่นี่สุด
บางลูกไปเดียว
เรียละฮะเรียละ
ไม่พื้กว่าไก่แค่นะว่าไก่แค่ลูก
เขาลืมลบเลยเจ๊ตอนนี้
ใช่
นี่นะมาได้เพีย
ตอนนี้เขาก็ เริ่มรับกัน จากมึกไข่นะครับโวยวายนะครับ ปลานิลปลาหม้อนะครับ ใช่ไหมกี้ แต่ว่าตกยากกินนะครับตรงนี้ครับ นี่โดนเลยครับโดนเลยครับ โดนเลยครับไอ้น้อง น้องซากินะครับโดนเลยครับหนึ่งตัวครับน้องชูก็ลูกนี่เพื่อครับไม่นะครับนี่ ปลาคางไฟนะครับหรือว่าคางปลานะครับนี่ครับเพื่อครับ ไปฟิกไป ได้ไหมน้อง ได้ไหม โดนครับโดนครับปลาซ่าครับ น้องชูก็ลูก ตัวที่โทษนะครับเข้ามารุดดีนะครับนี่ คือครับ
ไปไหนหรอนี่
แล้วก็ได้นี่ไส้ถอดโอเคเนาะ อุ้ยอุ้ยปลาอะไรกันนั่น ปลาอุ๊บชักขึ้นมาเลย ปลานี่บางคนกินได้แต่บางคนก็ไม่กิน
มันครบเจอ
ไม่รู้ปลาอะไรแบบนี้เลยนี่ ปลาอุ๊บมา ปลาอุ๊บนะ มันโยนมาขากอกอะ นั่นน่ะ
มันต้องตัดอะไรกันน่ะ
ตอนนี้นะครับเราลบมาที่เหรียญนะครับ ลบมาม่าเหรียญนะครับตรงนู้น น้ำแห้งเร็วนะครับ น้ำลงมากเลยนะครับ โดนครับบักซากิโดนนะครับนี่ครับ นี่ครับปลาอะไรกิ ปลาแป้นใช่ไหม โดนนะครับบักซากิโดนนะครับนี่ครับโอเคน้อง ปลาจริงๆนะครับ บักซากิโดนแล้วนะครับ หลังตกบนเรือนะครับเบอร์เดียวครับ มาน้องมาจัดไปน้อง โอ้ยโดนครับโดนครับโดนครับปลาซ่าครับ <laughs> นี่ขี้โชก็ลูก นี่ครับ นี่ครับได้ดีนะครับบนเรือครับโดนครับ บังซากิสองตัวเลยนะครับ พลาดจริงๆครับโอเคโอเคน้อง จัดไปครับจัดไปครับ โดนครับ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  นี่ปลากลางไฟนะครับโดนครับปลากลางไฟนะครับโดนครับน้องโชคก็ลูก นี่ปลากลางไฟนะครับโดนครับโดน จัดไปครับจัดไปครับ โอเคน้องปลดก็ลูก ครับ โดนครับนี่ครับโดนแล้วครับนี่ครับ ป่าทรายนะครับโอ้ พลาดจริงๆครับนี่ <laughs> สุดกันเนาะ
ยอดครับยอด
นี่ฮะอะไรวะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พลาดจริง ได้ลูกได้
นี่เนี่ยมันตกตัว ตัวเดียว
บังไฟอิดข้อหลอกมั้งนะครับ ได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ <laughs> น่าจะได้เห็นหวานนะครับไม่ได้นะครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ โดนครับโดนโดนครับโดนครับโดนครับ นี่เพื่อครับปาดไปปาดซ้ายนะครับโดนครับโดนครับโดนครับ
นี่ครับ ชีวิตจริงมีค่าอย่ามาซ่ากับบางอิด
ได้พ้นนะครับได้พ้นนะครับ
นะครับ
ถูกกว่านี่ ถูกปากกันดีนี่เพื่อคนนี้ครับ
ป่าซานะครับ10 บาโลครับ
<laughs>
ถ้าว่าเมื่อกี้คนที่ได้ปลานี่ที่หน้าแห้ง
ตรงนั้นตัวสีตรงนั้นเป็นรองน้ำตรงนั้นนะ
ที่ตกใจแล้ว
ตอดปุ๋ยเยี่ยมได้ดิ
ทำลงแค่มุด
เออ
ถ้าไม่ได้ปลานี่เคยตกรอน้ำ
ร่องปัดเลยนะ มา นี่ <laughs> เบื่อ โดนครับโดน โดนครับเราฟิกครับ ฟิกโชกกันเนาะฟิกโชกกันนี่เพื่อครับปลาคางเฟ้นนะครับหรือว่าคางปลานะครับโอเคน้องจัดไป
นี่นะครับ เราต้องลาที่ไปก่อนนะครับ พลบาลก่อนครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Dek le ด้วยนะครับ
มาแล้วนะครับมาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับโอเคไหม แล้วก็ไปแล้วบาท
<laughs>
เล็บนี้ตกปากก่อน